สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีอะไรพิเศษมากๆมานำเสนอนั่นก็คือการรีวิวรถบ้านระดับพรีเมียมที่หลายคนตั้งตารอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Max-D Motorhome รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายท่องเที่ยวทั้งภายในประเทศและการเดินทางไกลระดับข้ามประเทศ เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรายละเอียดทุกมุมของรถคันนี้ ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาค่าตัวว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้หรือไม่ ไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Max-D Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิม แม้จะเป็นรถบ้านขนาดใหญ่แต่กลับมีเส้นสายที่ดูปราดเปรียว กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง กระจกข้างขนาดใหญ่พร้อมกล้องมองรอบคันที่ทำให้การขับขี่และถอยจอดในพื้นที่จำกัดง่ายยกว่าที่เคย ตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงแต่เบาช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางสำหรับทุกสภาพถนนและที่เด่นที่สุดคือหลังคายกสูงแบบ pop-up ที่สามารถกางออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานเมื่อตั้งแคมป์ บอกเลยว่าใครชอบเดินทางไกลแล้วพักนอกสถานที่ รถคันนี้ตอบโจทย์สุดๆ ต่อไปเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ เปิดประตูเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราสไตล์มินิมอล พื้นที่ภายในถูกออกแบบอย่างลงตัวใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและหลัง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ภายในรองรับผู้โดยสารได้ สี่ถึงหก คนอย่างสบายๆ ห้องนอนด้านหลังมาพร้อมเตียงขนาด queen size และระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้แยกส่วน มีห้องน้ำพร้อมฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นและสุขภัณฑ์ครบครันครัวขนาดเล็กภายในรถมาพร้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ไมโครเวฟ อ่างล้างจาน และตู้เย็นขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บของสดได้เป็นสัปดาห์ ยังไม่หมดครับ Max-D ยังมีระบบบันเทิงเต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางของ Bose ที่ทำให้การเดินทางไม่น่าเบื่อ นอกจากนี้ยังมีระบบอินเทอร์เน็ตผ่านสัญญาณดาวเทียม และช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านทั่วทั้งรถ เหมาะกับการทำงานระหว่างเดินทางหรือการพักผ่อนระยะยาว ในส่วนของสมรรถนะ Max-D Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถลุยได้ทั้งทางลาดยางและทางวิบาก มีระบบกันสะเทือนแบบปรับระดับอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ระยะไกล และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่จะช่วยให้การเดินทางใกล้ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านระบบความปลอดภัยรถคันนี้อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยี ทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเรียกได้ว่าให้ทั้งความสะดวกและความมั่นใจตลอดการเดินทาง แล้วเรื่องราคาและหลายคนคงอยากรู้ Max-D Motorhome สองพันยี่สิบหก เปิดราคามาเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าจุดสอง ล้านบาทในตลาดโลก ถ้านำเข้าไทยคาดว่าอาจจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับภาษีและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ฟังดูอาจจะแรงแต่ถ้าเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา ทั้งการออกแบบการใช้งานภายในรวมถึงสมรรถนะถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับใครที่มองหารถบ้านระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ชีวิตอิสระและไลฟ์สไตล์แบบไม่จำกัด สรุปเลยนะครับ Max-D Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถบ้านที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความสามารถในการเดินทางแบบออฟโรดเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะกับทั้งสายแคมเปอร์จริงจัง หรือใครที่ต้องการบ้านเคลื่อนที่แบบมีระดับ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอน ถ้าชอบรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเทคโนโลยีที่น่าสนใจในอนาคต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ